เกมนะครับ แข่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ประจำสัปดาห์นะครับ ประเดิมเพย์แมทแวนดีนะครับเจ้าของร้านเจอกับอ่าน้องอิดไดเมนะครับ
เฮ้ยแวนการ์ดโอเวอร์เรสทำไมเป็นภาษาไทยครับ
น้องอิดก่อน
Over trigger
โอเวอร์เรสนะครับผม
ทำไมเป็นภาษาไทยครับ
ทำไมโอ๊ตนี่ไม่เป็นภาษาไทยพี่
เออทำไมวะ นี่ไงมีคำกลับข้างหลังข้างล่างแล้วโอเวอร์เรส
อะไรทำไมแวนการ์ดข้างบนเป็นภาษาไทยครับ
นั่นเลยเขาถามว่าทำไมถึงเป็นมหาลัยผมเริ่มก่อน
มาเลย มาเลย
ก็เดินจั่ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไลท์ตัวเริ่มจั่วก่อน เปิดห้าสาม
ไอ
ที่หายไปอ่ะ
ไม่เจอผ่านแล้วครับ
สองสาม
จัว
ไปเลยเข้าแล้ว
ไลท์จัวเบอร์ห้าสาม
หมื่นเจ็ด
อ่า แล้วก็กล่อง
เช็คคิวพลัง
คิวกำลัง
กูถ่ายไป
เฮ้ย
ไลท์จัวเบอร์ห้าสามหนึ่ง
อ่าเฮ้ยเผื่อไม่พออ่านก่อน
ถ้าเอาก็ห้าสิบ แล้วสลิปวันก่อน
สี่
ต้องสี่ใบเปล่า
แล้วเอา
ห้าไม่เจอคร
แค่เรียกอะ
พรุ่งนี้กูส่ง
ับ
ก๊อกก๊อก
ไปให้ก่อนได้เลย
กูอยากเล่น
น้องเจอไหมเมื่อกี้
แล้วค่อยเช็คทีหลัง
ไม่เจอ
เอาไม่เจอเหมือนกัน
ไม่เจอ ไม่เจอ
สี่ใบโอเค
ไม่ถ้าแกเอา
ได้
ลงกันกันนะ
เดี๋ยวกูส่งไปให้ก่อนได้
เอาเลยกันได้
ฮะไม่อยากทิ้งมือพอดีหรอก
ชิวด้วย
วิกชิล
เข้ามาเข้ามา
อ่ากล่องดูดูก่อนนะว่าเอาไหมถ้าถ้า
ไปไหนไปไหน
ไฟเริ่มเทิร์น
เอาก็บอกมาเดี๋ยวได้
อ๋อไปนั้นแหละ
แวนตีเลย
ไลวอน
เข้าเลย
ใช่ไหม
ไลน์นะไลน์ไลน์ไลน์ยูเกีย
โร
อิว
ผ่านเลย
ก็เล่นจบ
ไอ้ที่ประกาศ
นี่เขามีช่อง damage zone ด้วยนะครับมีช่อง
สวัสดิ์หมื่น
damage zone ด้วย
ไปเออไป
ได้ครับ
หมื่นห้าครับ
ยิดไม่มีอะไรนะครับ
มีดาเมจ
ตีหมื่นเจ็ด
ปล่อยครับ
บอด
ยูพลังครับ
ไปเลยแล้วมันบวก
ถืออยู่แล้ว
draw ครับ
เก้า
รอมา
เฮ้ย
ตัวไหนมีประโยชน์บ้างวะ ดูก่อนดิ
ดูด้วยดิ
รอพลังนี่แว่
เชี่ยไอ้เฮียนี่โหดเกิน
แบบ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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
บาลุก
อ๋อ ต้องอยู่เลียเหรอ
ฮะไม่ป้องกันเหรอ
ใช่
กูแกะปิดไม่ได้
สุภวิทย์ใด
ก็ลงธรรมดาแล้วกันนะ
ขีพลัง ดอพลัง
อุ้ยอุ้ยไม่ใช้ท่าพิเศษแล้ว
ฮิวพลัง
เฮ้ย
เฮ้ยมีได้
พีมก่อนนะ
ไอ้นี่อย่างนี้พี่ตีแล้วก็พี่
มา ฮิวพลัง
counter blast บายได้ไหม
เฮีย
มาดิ
เฮียไอ้เฮียนี่มาดิวใส่กู
ได้ใช่ไหมมันไม่ได้กำหนดเกรดใช่ไหม ถูกไหม
เจ็ดไหมไอ้เฮียนี่มาดิวใส่กู
โอเคสองตัว
เฮ้ยตีเข้าไหม
ต้องตี van ใช่ไหม
แล้วก็บาสเนี่ย
ยืนห้าหมื่น
โจมตี vanguard counter blast บาย
ผ่าน
ตี counter blast บาย
ตีเท่าไหร่
ผมตีแค่เอ่อเท่าไหร่วะได้สองทิกสามหมื่นสี่
หมื่นสี่เนาะเข้า
เข้าไหม
ก็ถึงรอ
เข้าอ่ามันจะบายแล้วเทคคอนมันจะติดเป็นหมื่นสี่
แล้วมึงเก่งนี่กว่าไหนไม่ดิว
อ๋อเกือบโง่แล้วกู
เขาจะบาส
แล้วไอ้นี่ตีด้วยดิ
ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ
ติดติด
ใช่ไหมโอเค
ติดติด
ยิงตัวสอง
ไอ้นี่จริงเหรอ่ะไม่อันนี้รอบรอง
รอบรอง van สิบสี่
เข้าเลย ตอนที่เรียกกัน
ได้แล้ว heal trigger ให้พลังกับโอ้ไม่ได้ดีกว่า ให้พลัง vanguard
เดี๋ยวแม่กูเช็คว่านะได้ก่อน
ปั่นนะเข้าเล่นจวด
คอย ใส่ที่แบบ
เปิดไลท์ไดไลเนอร์คอทู
โอ้เจอเลย
ที่แปดที่แปด
สกิลแวนความหนึ่งเฮ้ยบ้านหนึ่งเปิดเจ็ดเอาน้ำมันขึ้นมือ
ทิ้งเลยไม่ใช่ละ
เอาไปนี้
เวลานี้กูโม
ถ้าเอาเป็นเกียร์สามบวกสองหมื่นบวกขี้
พูดถึงกูโมเราไม่ได้ว่ะ
บวกสองหมื่นเลยเหรอ
เราขึ้นมาขึ้นทีโมเราไม่ได้
ยี่สิบหก
อะไรทิ้งเลย
เข้าชิงนะครับ รอเข้าชิงได้เลยไดเมเจ้าของร้านน่าจะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบ
สี่
จุติแล้ว
ขออนุญาตนะ
บอด
ให้เลย
หมื่นแวนครับ
ยี่สิบสามเลย
หมื่นแวนเองเหรอ
ถูกต้อง
intercept ได้ไหม
ได้
intercept
หนึ่งบวกหมื่น
สามหมื่นสามสามคิ
อันนี้อยู่สามเลย
สุภาพิษได
สามหมื่นสาม
สิบสามพอ
ผมเลือกเป็นสอง
สามสามสามคีเหรอเดี๋ยวนะ
คีคีตาย
ต้องเบิร์นคี
เบิ้ลคีตาย
สี่สาม
พลังแวนเลย วัดเปล่า
คิวสองหมื่น
แต่ปัญหาคือว่ามันสามสามไงมันก็ไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวขอคิดก่อน
ทิ้งมือเท่าไหร่นะ
ทิ้งก่อน
สามสามถ้าเกิดจะสองไดนี่เท่าไหร่วะสี่หมื่นสองไดไหมวะ
สี่แปดสองได้
ก็เฮียแล้ว
เขาเรียบร้อย
สี่แปด
ขอสี่หมื่นสองได้
พี่ขอสี่หมื่นใช่ไหม
ใช่
ตัวสอง
วัดใจดีกว่า
ลุกลุกเฮ้ยเฮ้ย
เคาน์เตอร์บาร์
ยี่สิบ
ตัวหนึ่งได้
อืมเออปล่อยดีกว่า
เฮ้ย
ยี่สิบสาม
เอาดิคิกิแพ้
เข้าเลย
เช็ค
จัดมา
ขี้พลัง
ออกคลิปเลย
พลัง
ขี้พลัง
พลังกันเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึง
ยี่สิบแวน
หนึ่งสองสาม
มาขัง
ดอพลังก่อน
ห้าคริติคอล
เอ้ยเดี๋ยวมันต้องได้ฮิวบ้างแหละ
เยี่ยมพัสปิโด
โซบาสเออโอเวอร์ลอดเข้าโซ
ดอพลัง
ค่อยปล่อยคือดาว
ไอ้เหี้ยโจยฮิวมันต้องมีบ้างแหละ
เป็น
ตายนะ
นี่ยัง
ตายนะ
สี่
อีกเดมหนึ่งเอาตายนะ
เออจบแล้วจบแล้ว
ตายนะ ตายนะ
เห็นไหมโจยฮิว
ไอ้พวกสัตว์
ไรที่ติ
เพราะว่าคุณจะตายกองหรือไม่รู้แต่ถ้ากดแล้ว
พี่แดง